ตรงนี้ป่ะเนาะ
ไม่ครับ
นี่ป่ะ
ฮะ
ไปแล้วป่ะ
เออ
เอาแต่รองเท้าจ้ะจะได้เดินสบายจริงเดี๋ยวมันจะเจ็บเท้า
อาถ่ายซะ
ถ่ายตอนรองเท้ามาส่ง
โอ้โหสีชมพูเชียว
วัยรุ่นเอาไปเถอะรุ่นแรก
เออแหละไปนั่งกินชาดีกว่าไป
ไป
ถึงนะเนี่ยไม่ได้เจอกันนานไปลุยกันนิวยอร์กมาตั้งแต่เอวบางล่างทำออกไปดีแล้ว
ไปตั้งแต่ยังเป็นเป็นไอ้วัยรุ่นกลับ
ไอ้ตอนนี้น้ำเออ
เอาไปเดินมาแล้วเมื่อกี้
มาเป็นป้าก็เลย
เป็นรุ่นเป็นรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่น
เนาะ
ตรงนี้เมื่อกี้เอาไปเดินตรงนู้นมาแล้ว
ตอนนี้น้ำทะเลขึ้นมามั้งเนี่ยเนาะ
โอ้นี่
มันจะปึ้งไหม
ไม่ปลื้ม
เดี๋ยวไปนั่งชิงช้าก่อนนะปนุนเนาะ
เออ
นั่งชิงช้าเล่นก่อน
อ่าอ่า
อ่า
เออไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
เอา
เดี๋ยวเดินได้นั่นน่ะ
เป็นไงปนุนเป็นไง
ฮะ
อืม
ป้าสวย
สนุกไหมปนุน
ป้าสวย เออทำเนาะอืม
สวยดีครับเนี่ย ธรรมชาติดีครับ
สวยไหม
เอาใจทำป้าความคิดป้าคนเดียวนะเนี่ย
ไหนจ้ะ โอ้ยใช่ขอบคุณ จริง ๆ เลย อันนี้จะหลับเลย
เออ
บอกทำไปได้ไงก็ไม่รู้ ไอ้นู้นนิดไอ้นี่หน่อยอุ้มก็ลงออกบ้านมามีแต่คนชอบ
ไม่ไม่ตัวเองชอบยังไงไง
ใช่ใช่เออ
เออ
ความคิดของเขาก็เหมือนเราเลยเนอะ
อ่ะดูดู เดี๋ยวโทษทีนะป้ามันจะปึ้งไหม
เอาทำนี้น้ำหนุนเนี่ยเนาะ
ไม่ ไม่ปึ้งไม่ปึ้งแหมโต้เลยนะ ใช่ป่ะตัวเอง
ถ้าถ้าขนาดปึ้งนี่ก็โอ้โหอ่ะป้านั่งนั่งนั่ง
เฮ้ย
โอ้ย
เห็นไหม
สวยงามสวยงาม
สวยงามไหม
บรรยากาศ บรรยากาศเป็นวัดสวยครับตรงเนี้ย
แท้ๆเออคิดถึงนิวยอร์กไหม
มองเป็นธรรมชาติเลยครับ
ไม่คิดถึงแล้ว <laughs> เมื่อก่อนคิดถึงอยากอยากได้เงินอีก
เออ โอ้ยโอ้ตอนนี้ดอลลาร์ละ
ไม่เอาแล้ว
ให้ให้ห้าสิบก็ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว ไปก็ไปทำอะไรไม่ได้เขาไม่มีใครก็จ้างด้วย
โอ้ยอยู่อย่างนี้ดีละ
ยืนให้เขาก็ไม่ทำไอ้ไม่ไม่คุ้ม
เออไม่ดูอย่างนี้ดีละป้า
ใช่ใช่ใช่หมด
ไปให้เครียดทำไมล่ะ
หมด หมดไวแล้ว
เออเออเออใช่ใช่
เกษียณจริง ๆ เลย
เออ
ไม่
นั่น
ทำไปทำไมแล้วเดี๋ยวเอาเงินมาก็ไปรักษาตัวเองใช่ปะ
ใช่ใช่เราไม่ต้องคิดอะไร
มาทำให้หมอฮะ
เออใช่หมอรวยคนนี้
เออใช่นั่นแหละ เนี่ยถึงทำไว้ตอน เราแก่กว่านี้ปะหนุนมาบ่อยนะไม่มีไป
เขาได้แค่เนี้ยเหรอ
อ๋อนี่กุ้งนะเนี่ย
เออกุ้งกล้ามกะกุ้งแม่น้ำนะเนี่ย
กุ้งแม่น้ำ
นี่กุ้งแม่น้ำ
เขาเพิ่งจับไปแล้วก็
เขาเขาลงอะไรเรียกว่าดักรอบเนาะ
ไม่มีเนี่ยที่ทำที่ผักเนี่ย
เอาละเอาเอาเอาอะไร
บอกนะ
ตั้ง
พริกผักไอ้เจ้าออฟแล้วก็แกง
แล้วใครอยู่บ้านกับหลานล่ะ
ยายนา
ก็เดี๋ยวปล่อยไว้น่ะ
บ้าเออ
ทำไงดีวะ
ปนุนปนุนเอาปลาอะไรเนาะเยอะแบบเนี่ยปลาอะไรครับปนุนเนี่ย
โอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นดูพอเปิดไฟดีนึงนะจ๊ะ
ปลาอะไรนะ
มันเรียกกระแยงข้างลาย
ปลา
อ่า
อืมขยงปลาขยง
เนี่ย
กระแยงข้างลาย
อร่อยดี ไม่ได้กินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
นามาตัวผอมๆ
นานแล้ว
ตัวโตเนาะ
มา
อุ้ยโทษ
กระแยงตัวโต
เปิดไฟหน่อยนะ
เออเออเดี๋ยว
ไม่ได้กินมานานแล้ว
โอ้ยกับข้าวดูที่น่ากินไหม
อืม
อร่อยด้วย
น่ากินครับ
น่ากินไม่น่ากินกินแล้ว
ไม่ดูดู
พะโล้พะโล้ก็อร่อยนะ
ฮะ
ฮัลโหลป้าเขาฝีมือ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เขามีฝีมือมานานแล้ว
นี่นี่กะเพรากุ้งเนี่ยกะเพรากุ้ง
เค็มหวานพอดี
เออครับ
กะเพรากะเพรากุ้ง
เหรอ
เค็มหวานพอดี
โอ้จ้ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจออฟป่ะนะกะเพราอ่ะ
ถ้าเผ็ดเผ็ดแซ่บๆก็เหมือนมันฝีมือป้านาเลยครับ
เออ
กะเพรานิวยอร์กนะเว้ย
อร่อยไหมหนุนอร่อยไหม
พริกมะดัน
กะเพราเยอะ
อร่อยไหมหนุน
พริกมาดันจ้ะ
นะ
ฮะ
อร่อยไหมหนุน
อร่อยเลย
เดี๋ยวเก็บเขาเก็บมาให้ตั้งเยอะ เดี๋ยวป้าหนุนเอาไปกินสุโขทัยมั่ง
อะไรฮะป้า
มาดันจ้ะ
มักดัง
แกงส้มก็อร่อย
เดี๋ยวก่อนต้องกินไอ้พะโล้
อ่าอ่าอ่า
ฮัลโหล
อร่อย
ป้าหนองบอกว่าอร่อย
เขาเค็มหวานพอดี
ฮัลโหลพี่ชอบ
กินผักนี่ตักเยอะๆเลย
แล้ว แล้วเอาเลยเลย นี่มาอยู่ได้ต้มไปกินทุกวันอ่ะ
ผักเยอะผักเยอะ
ผักเยอะ เลี้ยงผักน้ำพริก
อืม
แกงส้ม
เออ
ต้มจะ
อันนี้ขนมดอกสโหน่นะป่ะนะ
อืม
ขนมขนมดอกป้าหนู
นั่นเรากินเอากินไปหน่อยกิน
ขนมโบราณ
เออ
ขนมโบราณคนโบราณต้องกิน
ถ้าไม่เด็ก
อร่อยนะป้าน้องนะ
เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จัก
อืมก็รุ่นนี้แหละ
รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยกินไหมอ่ะ
ยังไม่เคยกินสักครั้งเลยครับเนี่ยจะลองกินมาเนี่ยครับเนี่ย
เออ ก็เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ไงเขาเป็นคนรุ่นใหม่
เอาอีกไหมไม่เอาแล้วเนาะ
ครับมาแล้ว
ว่าจะเอาคุก
อร่อยไหมล่ะป้านุนข้าวต้มข้าวต้ม
จะต้มมาโอ้เดี๋ยวว่ามันเหนียวจะมันติดฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อะไรนะ มันฉีกหน้าเราตอนเราฟัง
ฮะอะไรเอาผักบุ้งหัวแดง
นี่ป้านุนข้าวต้มใช่ไหมป้านุน
ครับข้าวต้มฝีมือปาลิ
นี่ดูดิ
เออ
นี่
เออ
กล้วยใช่ไหมป้านุนใช้ใช้กล้วยนะ
ไส้กล้วย
ข้าวต้มมัดกล้วยนี่ใช้กล้วย
ไส้ไส้กล้วยไส้กล้วยไส้กล้วย
แต่ได้มีอะไร
อร่อยไหมป้านุน
ให้มันสุกผ่านน้ำเย็นแล้วก็ใส่เกลือมะดัน
อืม
แต่มันจะเปรี้ยวเปรี้ยว
ดอกมันดันนั่นเนี่ย
อืมไม่มันไม่เปื่อยดีกรอบ
อ่าเหมือนกันยังไม่ได้ไปไหน.